สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะคะ กลับมาชมกันต่อค่ะ กับการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่สุดท้ายของวันนี้นะคะ เกมการแข่งขันในประเภททีมหญิงค่ะ ขอนแก่นสตาร์วีซีนะคะ ลงสนามพบกับทางสุพรีมชลบุรี อีเทคค่ะ ก็จะแข่งขันกันยาวเลยนะคะ จนจบฤดูกาลนี้ค่ะ ที่อาคารกีฬานิมิบุตรนะคะ เริ่มเกมค่ะ โอ้ แต้มแรกทักทายก่อนเลยค่ะ สุพรีมจังหวะขึ้นตีของกนิกาค่ะ บอลแรกได้ ยกมาข้างหลัง เอ็มออน ตีฉลับบล็อก อู้ยังตามเก็บทันค่ะสุพรีม บอลสาม อ่าชกข้ามมา ยังอยู่ที่สุพรีมนะคะ สุทัตตาอัดสวนค่ะลูกนี้เป็นแต้ม สามต่อหนึ่งค่ะ กนิกาค่ะเสิร์ฟต่อ อู้บอลแรกไม่ค่อยดีค่ะ โยนข้ามไปก่อนนะคะ ขอนแก่น สุพรีม เลือกมาบอลสั้นปลื้มจิต ไม่ได้หนักค่ะลูกนี้ แต่บอลเนี่ยมันรูดเข้าไปในบล็อกนะคะ เสิร์ฟต่อนะคะนิกา บอลแรกพอได้ค่ะ แคทลีตีมาติดบล็อก ได้บุยครั้ง เอาอีกทีค่ะแคทลี ยังเก็บได้ค่ะสุพรีม สุทัตตาหยอดคืน ขอนแก่นจะได้สวน เอมอน วางข้ามมา สุทัตตาอัดมาลูกนี้ยังเหนียวค่ะขอนแก่น พัทยาวางจากสามเมตร แล้วสุทัตตาอัดมาติดบล็อก โอ้ไม่ไหวค่ะ บอลนี้
อืม
สิบต่อสี่ค่ะปลื้มจิตเสิร์ฟมา บอลแรกห่างไปหน่อยค่ะขอนแก่น แคทลีอัดลูกนี้ฉลับบล็อกลงไปค่ะ
เวลานอกได้ผลครับ กลับมาเป็นสกอร์ครับทางแคทรีครับ
สิบสามต่อหกนะคะ ลงมาเสิร์ฟค่ะสุทัตตา ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก พัทยาตีมาลูกนี้ยังเก็บทันค่ะสุพิม โอ้แล้วสวนมาเป็นคะแนนค่ะกนิกา สิบสี่ต่อหกค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะบอลแรกต้องตั้ง อัดลูกนี้ติดบล็อก พัทยาเปลี่ยนหยอดยังไม่ผ่านบล็อกค่ะ แล้วมาจากสามเมตรเอาค่ะเป็นแต้มเกมรุกของทางแคทรีนะคะ
โอ้นี่แบกทีมอยู่คนเดียวเลยครับในช่วงต้นเซตแรกครับทางแคทรีครับ เพื่อนยังเครื่องไม่ร้อนเท่าไหร่ครับตอนนี้เป็นแคทรีคนเดียวครับที่เครื่องติดครับของฝั่งขอนแก่นครับ
ขึ้นสิบแต้มแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับทางขอนแก่น ปลื้มจิตไม่เต็มมือเก็บได้ค่ะขอนแก่น ยกมาข้างหลังเอ็มออนติดบล็อกได้บุกอีกครั้งค่ะ มาที่แคทรีตีฉลับบล็อกลงไปค่ะ สิบห้ายี่สิบสาม ค่ะ ไทยรัฐเสิร์ฟ สวยค่ะบอลแรกแล้วเข้ามาตีค่ะกนิกา
วันนี้นี่กานิกานี่ top form มากเลยครับเซตแรกครับ
มาในวันนี้นี่ได้เป็นผู้เล่นตัวตีนะคะ อืม โอ้ลูกนี้นี่ไปชะงักกันเองค่ะ
แล้วจบครับเซตแรกด้วยความรวดเร็วครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ครับสุพีมเก็บไปก่อนครับ
สองเท่ากันค่ะ โอ้เซตนี้ได้ลงด้วยนะคะวัชริยา โอ้จะสวนมาคราวนี้เป็นคะแนนค่ะ เสิร์ฟค่ะมาริกา พอได้ค่ะบอลแรก แคทรีโอ้บิดมาแล้วเป็นคะแนนค่ะ
นี่นี่ รายการมากเลยครับทางแคทรีครับตีมีเฉือนเฉือน
นำห้าต่อสามนะคะขอนแก่น สวยค่ะบอลแรกปลื้มจิต อ่า มารองไม่ทันนะคะจังหวะบอลตีของปลื้มจิต ปลื้มจิตเสิร์ฟบอลแรกยังไม่ดีค่ะ โยนข้ามไปก่อน สุพีมเลือกบอลสั้นค่ะวัชริยานะคะ
บอลสั้นทำงานทุกคนเลยครับสุพีมครับ <laughs> ที่อย่างนี้ขอนแก่นจะเหนื่อยนะครับต้องบอลสั้นสุพีมได้ทำงานกัน แบบสบายๆอย่างเงี้ยครับลูกนี้นี่ตีเฉือนๆครับวัชริยาครับ
แล้วแซงเลยค่ะตอนนี้
แซงครับ
สิบห้าต่อเก้านะคะ หยอดมายังเก็บทันค่ะ โอ้ยกมาหลังลูกนี้ล้น ยังอยู่ที่สุพีมนะคะ มาริกาใส่มาเก็บได้เหมือนกันค่ะขอนแก่น แล้วแคทเธอรีสวนคืนโอ้ติดสุภัตตาค่ะ กานิกาวางข้ามมาก่อน ขอนแก่นจะได้สวนแคทเธอรีค่ะลูกนี้ ว้าสุพีมก็เหนียวค่ะ กานิกาฉีกมาอีกที ยังอยู่ค่ะขอนแก่น แคทเธอรีเปลี่ยนหยอดตอนเหนียวค่ะ แล้วมาริกาลูกนี้โอ้กานิกา เก็บได้ค่ะแต่ว่าบอลสองไม่มีใครรองนะคะ
ประเด็นคือเนี่ยแหละครับโอ้ทางวัชรีเนี่ยหันมา ไม่เจอบอลครับ
กานิกาค่ะเสิร์ฟ โอ้บอลแรกสวยค่ะ ยกมาหลังหยอดติดบล็อกได้บุกอีกครั้งค่ะขอนแก่น ให้พัทยาอ่าแล้วคราวนี้เน้นเลยค่ะวางลึกไปด้านหลัง
เนี่ยครับต้องให้พัทยาได้ใส่หนักๆเน้นๆแบบนี้ครับโอกาสเป็นแต้มถึงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับลูกนี้ทำได้ดีครับทั้งคนเซตแล้วคนจบสกอร์ครับบล็อกหลงมาไม่ทันครับ ตบนี่ลูกนี่คมกริบอย่างกับใบมีดเพิ่งลับเลยครับ
พัฒทิพย์ค่ะเสิร์ฟ สวยแล้วค่ะบอลแรกยกมาที่มาริกา กดลูกนี้รองได้ค่ะแต่ว่าบอลออกข้างไปนะคะ
เราโดนไปเนี่ยอะไรครับหก set point ครับ
ยี่สิบสี่ สิบแปดไม่ข้ามค่ะบอลเสิร์ฟของมาริกา แคทรีค่ะเสิร์ฟ บอลแรกสวยปลื้มจิตลูกนี้ หนักมากค่ะเอาไม่อยู่นะคะ
ไปไปอีกเซตหนึ่งครับยี่สิบห้าต่อสิบเก้าครับสุพีมออกนำสองต่อศูนย์เซตครับ
กริดคนันค่ะเสิร์ฟ นี่ใช้เซตสามนี่ใช้กริดคนันเป็นตัวเซตนะคะโอ้โหเข้ามาตีลูกนี้ยังเหนียวค่ะ แล้วสวนคืนผลักข้ามมาอีกทียังเก็บได้ขอนแก่น โอ้แคทเธอรีจังหวะไม่ได้ สุพีมให้มาริกาแม่ด้านหลังเหนียวค่ะวัจรี พัทยาอัดมาลูกนี้แล้วจิ้มลงอีกทีค่ะมาริกา
เนี่ยครับบอล บอลยึกยึกยักบอลแก้บอลอะไรนี่สุพีมเก็บเรียบจริงๆครับวันนี้ครับ นี่ทุบยังไงก็ไม่ตายนะครับทางขอนแก่นครับ โอ้โหแล้วป้ายลงมาเนี่ยตอนนั้นเราตาสี่ผู้เล่นของทางขอนแก่นครับ
เจ็ดต่อสองนะคะนำอยู่ห้าคะแนนค่ะ โอ้สวยค่ะบอลแรก หวางข้ามมาอย่างเก็บได้ค่ะสุพิม ปืมจิตสู้มาข้างหน้าร้องได้ค่ะขอนแก่น อาจจะหยอดคืนค่ะปัจจรี แล้วปืมจิตสวนอีกที ยังเก็บกันไทยค่ะขอนแก่น ยกมาด้านหลังแคทเธอรีค่ะลูกนี้ยังไงคะ กรรมการให้ออกค่ะ
คัตรีนี่ส่งสัญญาณไปตั้งแต่กรรมการยังไม่ยกว่าจะให้ใครนะครับว่าโดนแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับว่า
ทีมสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี ขอชาเลนจ์บล็อกคัท
แต้มจะเป็นของใครครับ ทิ้งห่างในเซตสามแต่ยังไม่เก็บตัวหลักเลยนะครับโอ้โหแล้วลูกนี้นี่นะครับตามที่
คัท
ทางขอนแก่นขอดูครับไม่พลาดครับ
ค่ะ ชมกันต่อค่ะ นำอยู่แปดต่อสามนะคะสุพีม แคทเธอรีอัดมาโอ้ตรงตัวปื้มจิตค่ะแต่ว่าดึงบอลไม่อยู่
คือถ้าแทบจะให้แคทเธอรีนี่ แบกคนเดียวก็อาจจะไม่ไหวนะครับ
เจ็ดต่อยี่สิบค่ะ นัทธิมาอัดติดบล็อก เปลี่ยนมาที่ปื้มจิตติดบล็อกยังเก็บได้ โอ้ต้องแก้ไขไปก่อนนะคะ ขอนแก่น ให้มาแคทเธอรีโอ้ยังเหนียวค่ะสุพีม ยังอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ พัทยาตีลูกนี้ ออกนะคะ ปลื้มจิตค่ะเสิร์ฟ แคทเธอรีต้องเคาะมาโอ้แรงไปค่ะหลุดออกหลัง
แล้วเจอเนี่ยนะครับสิบสอง match point ครับ
เสิร์ฟเรียกตะข่ายมาค่อนข้างดีค่ะ เคาะข้ามไปก่อนเอาค่ะขอนแก่น ให้ปาจรีตีลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะสุพิม โอ้แล้วจังหวะหน้าตะข่าย เป็นของสุพิมนะคะ
เราจบไปอย่างรวดเร็วครับเกมคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่สามทีมสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรีอีเทคชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์วีซี
สุพีมก็เอาชนะทาง ขอนแก่นไป สามเซต รวดนะครับ
ก็
ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม
ชนะไปค่ะยี่สิบห้าสิบห้า ยี่สิบห้าสิบเก้า
สรุปผลการแข่งขัน
แล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบสามคะแนนนะคะ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอล